สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมโยสราวุธจากเพจคนบ้า หล่อหรูร้ายแล้วก็โยโย่โซโล่ทริปนะครับ คลิปที่แล้วผมทำเรื่องราวของ PlayStation Vita นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นทำเรื่องราวของ พี เอส พี PlayStation Portable นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมอยากจะพูดถึงลูกชายคนล่าสุดของผมนะครับ ก็คือ Nintendo Switch นะครับ เจ้า Nintendo Switch เนี่ย มันเป็นเครื่องเล่นของ Nintendo ต่อยอดมาจาก ทรี ดี เอส นะครับ ต้องบอกก่อนว่ายุคสมัยของ Nintendo ดี เอส Dual Screen แล้วก็ ทรี ดี เอส เนี่ย ผมได้เล่นนิดนึง แต่สิ่งที่ทำให้ผมแบบไม่ได้เล่นมันตลอดเวลาก็คือดีไซน์ของมัน ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ ต้องบอกอย่างนี้ แต่ผมไม่ชอบ แค่นั้นเองนะครับ ไม่ชอบ มันไม่เท่ มันไม่เหมาะกับแมนแมนอย่างเรา แมนแมนอย่างเรามันต้องรูปทรงแบบนี้อะ เห็นไหม พี เอส Vita Nintendo Switch เนี่ยเราต้องการแบบอะไรที่มันแมนแมนอย่างเงี้ย ผมก็เลยซื้อมาลองเล่นนิดเดียวแล้วก็โอเค ขายไป เกมสนุก ภาพก็สวย แล้วก็มีเกมเยอะ Nintendo นะครับ ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่แบบเราชอบเกมในทรงนี้ หน้าตาแบบนี้ ผมก็เลยแห่อยู่กับ PlayStation มาตลอด เพราะว่าเขาออกแบบมาเท่ มันเหมาะกับเรา แล้วเราก็อาจจะไม่ได้มีเวลาเล่นเกมเยอะ แต่เราฟังเพลง เราเป็นคนชอบฟังเพลงนะครับ ทีนี้พอถึงยุคของ Nintendo Switch ลูกรักของผมนะครับ มันเป็นตัวที่ตอบโจทย์ความต้องการในสมัยเด็กนะครับ ในปี สองพัน กว่าๆ สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหม สิบแปด ประมาณนี้นะครับ Nintendo Switch ก็ออกวางขาย ผมก็โอเค ซื้อเพราะเห็นวิดีโอ คอนเซปต์ของเขา เขาสามารถต่อทีวีได้ ภาพสวยด้วย บอกเลยว่าภาพสวยด้วย ถ้าเทียบกับ PlayStation ทรี เนี่ย ภาพสวยประมาณนั้นเลย ประมาณนั้นเลย จริงอยู่ว่าประสิทธิภาพของ Nintendo Switch เนี่ย อาจจะไม่เท่ากับ PlayStation ทรี นะครับ แต่ว่ามันประมาณนั้นแหละ สวยมากสวยน้อยก็ประมาณนั้นโดยประมาณนะครับ พอต่อทีวี พอหยิบออกมาเป็น Handheld ภาพก็ยังสวยอยู่ ตอนนี้เนี่ย Nintendo Switch ออกมาประมาณ สาม รุ่นย่อยก็คือเป็น Nintendo Switch เรียกว่าตัวกล่องแดงละกัน แล้วก็ Nintendo Switch ที่เป็น โอ แอล อี ดี หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี นะครับ และ Nintendo Switch Lite ซึ่งเหมาะสำหรับเล่นเกมอย่างเดียว ผมก็ซื้อเจ้า Nintendo เนี่ยในช่วงวางขายใหม่ๆ แล้วก็ซื้อเป็นรุ่น Mario นะครับ ชอบนะครับ ชอบสี ตอนแรกซื้อเป็นตัว นีออน แต่ปรากฏว่าไอ้ตัว นีออน ที่ซื้อมาเนี่ย ใส่อยู่ใน Dock Station ของเขาเล่น Zelda เล่นเยอะ เครื่องมันร้อนครับ มันไม่สามารถระบายความร้อนได้ ปรากฏว่าหน้าจอครับ หน้าจอของ Nintendo มันอ้าออกมาครับ มันเหมือนกับว่าพอมันร้อนมากๆ แล้วกาวที่มันแบบซีลหน้าจออยู่อ่ะ มันทำหน้าที่ไม่ได้นะครับ จอมันก็เลยอ้า ผมก็เลยจำเป็นต้องขายทิ้งนะครับ แล้วก็ซื้อเครื่องใหม่มา หลังจากนั้นเวลาจะเปิดเล่นผ่าน Dock Station ของเขาเนี่ย ผมก็จะเปิดพัดลม เปิดแอร์อัดเข้าไปนะครับ เพื่อไม่ให้จอมันอ้า แล้วมันเป็นเครื่องที่ผมรักมากๆนะ คลิปที่แล้วผมพูดถึง PlayStation Vita ผมอยากได้นู่นได้นี่ มันมีอยู่ในตัวนี้นะครับ Nintendo Switch แต่ Nintendo Switch น่ะไม่มีกล้อง ซึ่งมันก็ไม่จำเป็น จอยเจยอะไรเงี้ยมีไจโรสวยงามนะฮะ แล้วก็เราสามารถดู YouTube ยังไม่มี Netflix ใช่ไหม ดู YouTube ได้ ดูข่าวสารของเกมได้ ใน Store ก็มีเกมเยอะแยะมากมาย เกมที่เอามา Remaster ลง Nintendo Switch เยอะมาก โดยเฉพาะอันนี้ผมประทับใจมาก Resident Evil เกมสุดรักของผม Final Fantasy ก็มาลงสุดรักของผมเหมือนกัน และสิ่งที่แบบ โอ้โห แม่เจ้านี่แหละความใฝ่ฝันของเด็กผู้ชายอย่างเราก็คือ Monster Hunter ครับ Monster Hunter Resident Evil Final Fantasy พวกนี้มันคือเกมฮิตครับ มันถูกทำเป็นภาพยนตร์แล้วด้วย ประสบความสำเร็จไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่มันเป็นเกมที่เด็กหนวดอย่างผมเนี่ยวัย สามสิบ กว่าๆเนี่ยรักครับ Monster Hunter นี่พูดพูดได้เลยนะว่าเล่นเป็นร้อยๆชั่วโมง ส่วน Resident Evil ภาค สี่ ห้า หก มันมาลงอยู่ใน Nintendo Switch ผมเล่นทุกภาค ทั้งที่เล่นจบมาแล้ว เล่นภาค สี่ ใน PlayStation ทู ห้า หก ใน PlayStation ทรี นะครับ เล่นหมดแล้ว แล้วก็เล่นใน Nintendo Switch ด้วยเพราะว่าผมชอบ ผมอุดหนุน ผมซื้อ มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เรามากๆ เกมดีๆทั้งนั้นเลย Nintendo เกมดีๆทั้งนั้นเลยนะ Mario เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย ซีรีส์นี้อยู่คู่กับ Nintendo แน่นอน มีทุกอย่าง แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมเยอะแยะมากมายไปหมด พวกอุปกรณ์เล่นเกมอย่าง Ring Fit เอ่ย อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมาก สนุกมาก แล้วเขาก็มีแบบ อะไรนะ การเอากล่องกระดาษมาทำเป็นของเล่น ซึ่งบวกกับ Nintendo Switch เข้าไป มีเปียโน มีหุ่นยนต์ มี ขับเครื่องบินอะไรเงี้ย โอ้โห Create อะไรได้ก็ Create มา Nintendo เป็นเครื่องเกมที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ผมบอกงี้ เกมที่ไม่มีความรุนแรง เกมน่ารักน่ารัก เล่นง่ายๆ แต่ติดตรงที่ว่าแผ่นเกมแพงไปนิดนึง แต่ก็โอเค ก็โอเค ก็ได้แหละ รอซื้อตอนมัน flash sale ก็ได้ ซื้อใน Shopee ซื้อใน Lazada รอลดราคา ก็ได้ หรือว่าซื้อใน Store ตอนที่ Digital Load ลดราคาก็ได้นะครับ ถือว่าไถ่บาปช่วงที่เราเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นที่เราเล่นเกมก๊อปของค่ายเข้ามาเนาะ พอเราโตมาปั๊บ เอาล่ะ ไถ่บาป เราซื้อของแท้เพื่อให้ค่ายเขาได้มีเงินไป ลงทุนทำเกมอื่นๆ ไปจ่ายให้กับคนที่ทำเกม จะได้มีเงินซื้อข้าวกินจ่ายค่าน้ำค่าไฟหน่อย เราก็สนับสนุนเข้าไปนะครับ Nintendo Switch เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ข้อมูลก็มีเยอะแยะไปหมด แต่ว่ามันเป็นเครื่องเกมที่ผมรักอีกเครื่องหนึ่งจาก พี เอส พี PlayStation Vita Nintendo Switch อันนี้เป็นเครื่องที่ผมประทับใจที่สุดแล้ว เพราะว่าจาก พี เอส พี มันก็เป็นเกมเมื่อ สิบ ปีกว่าปีที่แล้วเนาะ เทคโนโลยียุคนั้น พี เอส พี นี่คือแจ่มละ สุดยอดละ ภาคต่อมาคือ พี เอส พี ซึ่งเทคโนโลยีถูกอัปเกรด ภาพสวยมีฟังก์ชันเยอะแยะ แต่ Sony ไม่ดูแลต่อไม่ทำต่อ ปล่อยทิ้งไปเลย ปล่อยของดีทิ้งไปเลย อกหัก แล้วก็มีการมาของ Nintendo Switch มันคือทุกอย่างที่ตอบโจทย์ของเรานะครับ จนตอนนี้ Nintendo Switch ออกรุ่น โอ แอล อี ดี มาเนี่ย ผมก็ยังคงแบบรู้สึกว่า เฮ้ย เราเพียงพอละกับการที่ซื้อ Nintendo เครื่องนี้ เรารักและ เราชอบละ นี่แหละจบที่สุดของเราแล้ว มันเป็นความรู้สึกของเด็กผู้ชายที่แบบโอเค เราเจอสิ่งที่มันสมบูรณ์แบบแล้วในยุคของมันนะครับ ที่สำคัญตัว Nintendo Switch อย่างที่บอกว่ามีเกม Remaster เยอะแยะเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นในช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยเราอาจจะได้เล่นเกมซึ่ง เป็นเกมก๊อปโหลดบิตมาซื้อแผ่นก๊อปแผ่นละร้อยแผ่นละห้าสิบบาทมา มาถึงตอนนี้เนี่ย ถึงเวลาไถ่บาปละ ซื้อผมซื้อนะผมรู้สึกว่าตอนเด็กๆเราก็ไม่ได้มีเงิน เราก็จะซื้อแผ่นเกมแท้เราก็ไม่ได้มีขนาดนั้น เราก็เล่นก๊อปแหละ แต่พอโตมา โอเค ไถ่บาปให้เขาละกัน นี่คืออีกหนึ่งเครื่องที่ชอบมาก แต่สำคัญน่ะ Nintendo Switch เนี่ย ไม่มีแอปสำหรับฟังเพลงฮะ อย่างที่บอกว่าผมชอบฟังเพลง แต่มันไม่มีแอปสำหรับฟังเพลงอ่ะ แต่มี YouTube โอเค ไว้ดู YouTube แบบแก้เหงา ได้ ไม่มี Netflix ไม่เป็นไร มีเกมดีๆให้เล่น โอเค แล้วก็ผมอยากจะบอกว่า Nintendo Switch มันมีระบบจ่ายเงินเพื่อเล่นออนไลน์ ถ้าไปหา อ่า Family ก็คือไปแชร์เงินกับคนอื่นเขาว่า คุณจ่ายปีนึงอ่ะร้อย ร้อยห้าสิบบาท เอาเล่นเกมของเขาได้ Nintendo หกสิบสี่ เกมเยอะมาก เกมสนุกด้วย Nintendo Classic เป็น Famicom Super Famicom ก็เล่นได้ เกมฟรีอ่ะสมมติว่าผมเป็นเด็กเนาะ พ่อซื้อให้ Nintendo Switch แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีตังค์ซื้อแผ่นเกมอะเราอยากเล่นเกมอะเกมฟรีมีนะครับ เล่นได้ไปหา Family แล้วก็จ่ายเงินเพื่อเล่นเกมพวกนี้แบบออนไลน์อะสนุกมาก Nintendo Switch เป็นเกมที่ผมชอบมากๆ เครื่องหนึ่งนี่แหละตอบโจทย์ผมนี่แหละจบแล้วถึงแม้ว่าเกมยุคใหม่ๆที่อาศัยกราฟิกสูงๆมันจะเล่นไม่ได้ แต่มันก็ยังมีเกมที่เป็นเกมยุคเก่าๆ ที่เอามา remaster Crysis อะไรเงี้ย มันก็มาลงนี่อ่ะ Final Fantasy Resident Evil โหเยอะแยะไปหมดไหนจะ Mario อีก แล้วก็ที่สำคัญนะ Monster Hunter ภาคหลักก็ลงนี่ Monster Hunter Ultimate Cross X อะไรอะแล้วก็ล่าสุดก็คือ Rise Sunbreak Monster Hunter สมมุติว่าซื้อเกมมาเครื่องหนึ่ง อยากจะมีเกมสักหนึ่งเกมติดเครื่องให้คุ้มค่าเครื่อง Monster Hunter คุ้ม อดทนเล่นช่วงแรกๆ แป๊บเดียว ถ้าเล่นเป็น รู้ฟังก์ชันของมันรู้วิธีการเล่นของมันสนุกสนุกมากติดงอมแงม และที่สำคัญนะ ช่วงช่วงที่ผมซื้อ Nintendo Switch อ่ะ มันก็จะมีกระทู้ถามว่า Nintendo เล่นเกมอะไรดี พูดได้คำเดียวเลยว่า Zelda Zelda Breath of Wild สนุกมาก เป็นเกมที่แบบตอนจบอะแบบ เฮ้ยจบแล้วเหรอโอ้ยยังไม่อยากให้จบเลยอะมีอะไรต่อไหมเนี่ย มีนู่นมีนั่นต่อไหม สนุกมาก สนุกจริงๆ เป็นเกมแบบภาพสวย Open World แล้วก็ไม่ง่าย ไม่ยาก เดินทั่วทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย Zelda สนุกจริงๆ Nintendo แล้วก็มีเกมเยอะแยะมากเลยนะ พูดยังไงก็ไม่หมดอ่ะ มันสนุกจริงๆ มันเป็นเครื่องที่แบบสนุกมาก แล้วก็ยิ่งมี Nintendo Switch Lite ราคาก็ไม่แพง ลองหาช่วงลดราคาจาก Shopee หรือว่า Lazada นะครับ บางครั้งอะลดเหลือ สามพัน กว่าบาท ถ้าซื้อทันใส่ Shopee Coin เหลือ สามพันห้าร้อย ใส่โค้ดลดราคาเหลือ สามพัน อะไรอย่างนี้เลยนะ จากราคาเต็มประมาณ ห้า ห้าพัน หน่อยๆ ไปหาดูนะครับ Nintendo เป็นเครื่องเกมในยุคนี้ที่ผมแนะนำมากๆ มันเป็นเครื่องที่เหมาะสมกับยุค ราคาก็ไม่ได้แรงมาก เกมก็เยอะ เกมลดราคาก็มี ผมอยากแนะนำให้เล่นแท้นะ ถือว่าไถ่บาป ทุกอย่างมันมีต้นทุนนะครับ ในการทำเกมมันมีต้นทุน มายุคนี้ไม่รู้ว่ายังจะมีคนพูดบอกว่า Windows ที่ใช้แท้หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าแท้ มันแถมมากับคอมพิวเตอร์ เพลงที่ฟังแท้หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าแท้ เพราะว่าทุกวันนี้ฟังสตรีมมิ่งแล้ว ถึงเราจะแบบไม่ได้แบบเสียเงิน subscribe streaming นะครับ เราก็ฟังจาก YouTube มีโฆษณาเอาก็ได้ ซึ่งถูกมาก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ อุดหนุนเถอะ ถ้าชอบอะไรรักอะไร เก็บเงินนะครับ แล้วก็ซื้อ ซื้อตอนลดราคาก็ได้ ซื้อในแอปช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ มันมีทางที่จะเป็นส่วนลดได้แหละ อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญ Nintendo Switch มีอุปกรณ์เสริมเยอะแยะ จอยเกมก็มีให้ใช้แต่แพง แพงไปหน่อยนึง เนาะ วันนี้พูดแค่นี้แล้วกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กับช่อง Yoyo Solo Trip แล้วก็ใน Facebook คนบ้าหล่อหรูร้ายนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพูดถึงเรื่องราวของอะไรยังไงก็ฝากติดตามรับชมรับฟังนะครับ หรือว่าอยากให้พูดเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ